หลังจากที่เราเห็นตัว Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแต่งของ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า กันครับเชษ
มีสองตัวครับ
ครับผม
ตัวแรกที่อยู่ใกล้ๆกับเราก็คือตัว Motard นะครับ
ใช่
แล้วก็ตัว Enduro ที่อยู่ข้างหลังใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย มีรายละเอียดอะไรบ้างพี่แว่น
เริ่มจากล้อครับ เปลี่ยนในล้อหน้าถูกเปลี่ยนมาใช้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ
ล้อ Racing Boy นะครับ
ครับผม
ประกบกับยางของ Pirelli Diablo
ครับ
Super Corsa นะครับ
ครับผม
Super Corsa Sport
ครับ
ขนาดร้อยสิบ
ในส่วน
เจ็ดสิบ สิบเจ็ด
ครับผม
ยางลายสายฟ้า
อ่า แล้วก็มีสติกเกอร์ เสริมความมั่นใจหนึ่งชิ้น
ตัวลิ้นตัวลิ้นในด้านหลัง
อ่า ในส่วนของแฮนด์
ก็มีมีปลอกแฮนด์
นะครับมีการเปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ แล้วก็ชุดการ์ดแฮนด์ครับ
สายถักสายถักด้วยสายถักด้วย
อ่านี่ อ่า แล้วก็เปลี่ยน
สาย
เปลี่ยนปั๊มบน
สายถักแล้วก็ปั๊มบนเป็น Brembo ปั๊มลอยนะครับ
อ่า ในส่วนของตัวแฮนด์อ่าลงมา มีการปรับเปลี่ยนของ
ชุดท่อไอเสียแบบ full full system
อ่า ครับผม
แล้วก็มีเขาเรียกคอบอมคอบอมนะตัวนี้เขาเรียกคอบอม
ครับ ครับผม
ไล่มาแล้วก็มาออกที่ด้านหลัง
ใช่
ซึ่งท่อชุดนี้เนี่ยมีมอกด้วยนะแสดงว่ามาตรฐานไอมาตรฐานค่ามาตรฐานเสียงอ่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ผิดกฎหมายถูกกฎหมายนั่นเองนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ด้านหลังตัวนี้มีตัวประคองประคองโซ่ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยในตัว ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยเขามีประคองโซ่ในตัวนะ
อ่า
อ่านะครับ
บางคนอาจจะบอกว่าทำไม ดับเบิลยู อาร์ ไม่มีประคองโซ่ไม่ใช่นะเขามีประคองโซ่ในตัวอยู่แล้ว
มีประคองโซ่ตัวในตัวนี้นี่นี่นี่ตัวตัวเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังเนี่ย Racing Boy กว้าง สี่จุดสองห้า ขอบ สิบเจ็ด
ครับ
ด้านหลังก็เป็น Pirelli Diablo Super Corsa นะครับกว้างเท่าไหร่เอ่ยกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ สิบเจ็ด
อ๋อกว้างมาก อ่า เรามาถึงชุดท้ายนะครับผม
ท้ายถอดออกหมดเลย
เปลี่ยนเป็น
แล้วก็ใส่เป็นตัวท้ายสั้นแทน
อ่า พร้อมไฟ
พร้อมไฟเบรกนะครับ
ครับผม
ท่อเป็นท่อเราเห็นยี่ห้อท่อแล้วท่อซากุระจริงๆท่ออ่ะถ้าเดินตามฝั่งเอเชียเขาจะเดินออกฝั่งขวา
อ่า ฝั่งนี้อ่ะยี่ห้อจะหันออกฝั่งนี้
เอ่อยี่ห้อจะออกฝั่งขวานะครับแต่ว่าพอเป็นรถที่มาจากโซนยุโรปเนี่ยเขาจะย้ายไปฝั่งซ้ายนะ
อ่า อ่า
ด้วยเหตุผลของทางการขับขี่จะอยู่ฝั่งขวาส่วนทางกับบ้านเรา
เพราะ อ่า พลาดไม่ได้คือโช้คอัพ
โช้คอัพเป็น Öhlins นะครับปรับเต็มปรับเต็มระบบนะครับ
อ่า
มี sub tank ด้วยนี่ เบรกหลังเป็นแบบเบรก waving นะครับจานลอนจานดอกไม้
อ่า อ่า ถัดมาที่ข้างๆกันครับเชษอันนี้ในสไตล์ motard คันข้างๆ อ่ามาดูเป็น enduro
ตัวลุยนะครับ ตัวลุยตัวนี้นะครับ เริ่มกันที่ยางก่อน ยางล้อยางกันก่อน
อ่า
เปลี่ยนล้อเป็นล้อ ดี ไอ ดี นะครับ
ครับ
ล้อ ดี ไอ ดี เป็นล้ออลูมิเนียม แล้วก็ใส่ยางมิชลิน
ครับ
นะครับ ในตระกูลของ Star Star Cross ไฟว์ นะครับผม
ที่มีดอกใหญ่ขึ้น
อันเนี้ยบอกเลยว่าใช้บนถนนถนนปกติไม่ได้แล้ว ดูดูความห่างเลย
อ่า
เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับรถเป็น standard นะ ตัวนู้นเป็นตัว
อ่า
standard นะครับยางคือความถี่ความถี่ของดอกยางเนี่ยจะถึงถือจะเป็นหนามแต่ว่าความถี่ที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
อ่า
มันขี่ง่ายกว่าในบนในบนถนน
อ่าครับผม
แต่พอแต่พอยางชุดนี้เนี่ยมาใช้บนถนนเนี่ยมันจะลื่นมากนะครับค่อนข้างอันตรายนั่นเองนะครับ
อ่า
อ่ะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่องนะครับก็นี่ท่อไอเสียชุดใหม่ยิงใหม่เลยนะครับ
อ่าเครื่อง
สั้นกว่าเดิมอีก เดินโค้งมานะครับ
อ่า
คอบอมใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ
แล้วก็กันแข็ง
อ่ะกันแข้งกันแข้งโหห้ามิลหรือสิบมิลเนี่ย
อ่าอย่างหนาอ่า
ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ชุดชุดคันเบรกคันเกียร์ของเซต้าแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นของเอ่อชุดชุดของ
อ่า
อาร์ ดี Tech นะครับ อาร์ ดี Tech Shop มองมองตัวเล็กเล็กนิดนึงนะครับ
อ่า พักเท้าหนามครับ
อ่าพักเท้าแปลงใหม่นะครับ ก็คือชุดนี้นะชุดพักเท้าต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเป็นรถวิบากจริงๆเนี่ย เวลาการการยึดเกาะเนี่ยจะจำเป็นต่อเท้ามากนะครับผม
สำคัญอ่าสำคัญต่อการขับขี่ อ่า มาด้านท้ายครับ
สเตอร์เปลี่ยนเป็นสเตอร์ใหม่ด้วยนะ เป็นห้าสิบห้าฟัน สเตอร์รู้สึกสเตอร์ของติดรถจะสี่สิบกว่าฟันเองนะ
อ่า
อันนี้จะถี่มากขึ้นก็ช่วยเพิ่มอัตราเร่ง
อ่า
มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวประคองโซ่เซต้า
อ่า
ท่อไอเสียที่ลากมาปลายท่อ
ที่ผม ที่ผมชอบที่สุดคือชุดถ้อยเสีย
อ่า ชุดท่อไอเสียก็จะเป็นปลายปลายท่อแบบไทเทเนียม
อ่า
นะครับ แล้วก็ชุดตัวปลายก็จะเป็นคาร์บอน
อ่า ครับผม
ทีนี้มาดู
ส่วนท้ายครับ ที่เรารู้สึกว่าท้ายเขาแหลมขึ้นนะครับเชษฐ์เนื่องจากว่าโดนโละไปแล้ว
ถอดชุดท้ายออก อ่า ชุดท้ายออกให้เป็นรถวิบากเลยนะครับ เหมือนรถวิบากเพรียวบางมากนะครับผม โช้คยังเป็นโช้คเดิมอยู่นะ
ใช่ปรับห้าระดับ
ดูแล้วเนี่ย อ่า ใช่ครับผม แล้วก็ยางเป็น
มิชลินอ่า
ยางหนามโอ้ล่องล่องลึกมากนะครับ ดูได้เลย
เป็นร้อยทับร้อยขอบสิบแปดนะครับ
อ่า Cross Star ไฟว์
ขนาด
Star Cross ไฟว์
อ่า
นะครับ Star Cross ไฟว์
อืม
ของมิชลิน
อ่า โอเค
แล้วก็มีการเปลี่ยนเรื่องของชุดท่อยาง ท่อยางน้ำท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำเป็นของแซมโก้สปอร์ตแล้วก็เอ่อ
ครับ การ
การ์ดแข้งไอ้ไม่ใช่การ์ดแข้งการ์ดหม้อน้ำ
อ่า
ชุดเดิมเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าเวลาล้มเนี่ยเขาบอกว่ามันจะป้องกันตัวการกระแทกเนี่ยถึงถึงอะไรนะถึง
อ่า ได้ดีได้ดี
ตัวหม้อน้ำได้ดีเลยนะครับ
อ่า
หม้อน้ำเขาบอกเป็นหม้อน้ำชุดเดียวกับของ อาร์ สิบห้า
แต่วางคนละแนว
แต่ว่าอาจะวางวางจากแนวแนวนอนอย่างเงี้ยมาเป็นแนวตั้งแทนนะครับ อยู่ด้านขวามือ
อ่า โอเค
แฮนด์การ์ดเป็นแฮนด์อลูมิเนียมเซต้าขยับขึ้นมาดูนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ หายใจไม่ทัน
ปั๊มบน
ปั๊มบน ปั๊มใหม่นะ
อ่า
สายถักด้วย
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นก้านสั้น
อ่า เป็นแบบการสั้นของเรนทัล
เป็นก้านสั้นทั้งตัวของเบรกแล้วก็คลัตช์คลัตช์เป็นก้านสั้น จริงๆก้านสั้นมันจะมีก้านสั้นกว่านี้อีกด้วยนะ จะมีก้านสั้นกว่านี้ด้วยนะครับผม
อ่า
อ่ะ เราถอยมาไกลๆให้ดูว่าสองเวอร์ชัน
อ่า
สองเวอร์ชันเนี่ยมันต่างกันยังไง คือความสูงมันต่างกันอยู่แล้ว
นะครับต้อง ต้องบอกว่าสองตัวเนี้ยในบูธของมอเตอร์โชว์เนี่ย จากยามาฮ่าเนี่ย ฮิตมากใครมาก็ต้องคล่อม ใครมาก็ต้องคล่อม
เพราะว่าหนึ่งเลยในเวอร์ชั่นของ Standard เนี่ยมีคนมีมีอะไรนะ มีคนให้ความให้ความสนใจอยู่แล้ว
อ่า
แต่ในเวอร์ชั่นแต่งของ motard เนี่ยก็มีคนถามเหมือนกันว่าจะมีออกมาไหมอ่ะนี่มีคนมีทางยามาฮ่าก็ออกมาตกแต่งให้ดูแล้วว่าถ้าเป็น
ใช่ อ่า
motard เนี่ยจะออกมาเป็นในลักษณะไหนนั่นเองนะครับผม
อ่า
ราคาค่าตัวก่อนของ ดับเบิลยู อาร์ มาตร
สำหรับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนกับห้าพันบาทครับผม
นี่ก็เป็นเวอร์ชั่นของเวอร์ชันแต่งทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ทั้ง Enduro แล้วก็ motard ของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ครับผม